ออเดอร์ เหงาไหม ไม่มีวิลเลียมอ่ะ ออเดอร์นะคะ น้องออเดอร์จะชอบแบบนอนกับวิลเลียมนะคะ นอนตรงนี้เลยค่ะ มานอนที่เดิมของวิลเลียมเลยนะคะ ออเดอร์ ออเดอร์คิดถึงวิลเลียมไหม ไหนดูดิ คิดถึงวิลเลียมไหม ออเดอร์คิดถึงไหม คิดถึงวิลเลียมจังเลยเนาะ เป็นไงบ้างก็ไม่รู้วิลเลียม ปกติวันฝนตกวิลเลียมจะมานอนกับออเดอร์ เขาจะนอนด้วยกันนะคะ สองตัวนี้ วิลเลียมกับออเดอร์ วิลเลียมจากเราไปแล้ว คิดถึงวิลเลียมจังเลย ออเดอร์คิดถึงวิลเลียมไหม เด้อ บ๊ายบายครับ